เอาละครับคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะฮะเสื้อนะครับ ตากเอาไว้แล้วนะครับรบกวนนะฮะใส่ไม้เห็นกันบ้างนะครับ <laughs> ใส่ไม้เห็นกันบ้างนะฮะยังให้ผมรู้หน่อยนะฮะว่ามันยังอยู่กันนะฮะ เดี๋ยวเผลอสัปดาห์ไหนนี่ทีมใส่มาทีมไหน ใส่มาเยอะสุดนะครับอาจจะมีของรางวัลมอบให้เลยนะฮะ
ผมได้อยู่แล้ว
ฮะ
หน้าผมได้อยู่แล้ว
อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้แล้วถึงเช้าแล้ว สรุปชนะใช่ไหมผมยังไม่ได้เข้าไปดู <laughs> ชนะใช่ไหมสามสิบเอ็ดโอ้สามสิบเอ็ดไลท์ชนะนะฮะ
ชัยพล น้องอาชีจ่ายอะ เออน้องนิว
มาครับคู่นี้ แสงเพชรนี่ เล่นในวันศุกร์กับเราด้วยครับ พรุ่งนี้ก็แข่งขันด้วยนะฮะ ทีมนี้บอกว่าชอบครับฟุตบอลนี่ ทีมนี้ค่อนข้างชอบครับ เล่นสนุกครับเล่นอยู่ในกฎระเบียบวินัยครับที่ ตั้งเอาไว้ครับเดี๋ยวพีณภัทร-ศรีทองฟาร์มครับ เล่นกันมาค่อนข้างนานครับทีมนี้ มีผมให้ครบครันครับทั้งสองทีม ขาดไปบ้างก็คือทางด้านของแสงเพชรเนี่ยนะฮะตัวผู้เล่นขาดหายพอสมควรครับวันนี้ ชน บอลเจ้าบอลเอ้าไม่ดีครับบอลอยู่เจ้าน็อตน็อตจะไปน็อตยังยังมาตอนนี้เป็น playmaker ของทีมครับ วันนี้ได้เจ้าปีมาอีกหนึ่งคนครับแดนกลาง เปลี่ยนฝั่งมาสวยเลยครับเจ้าบอลลงโอ้โหทันครับมา เอาสายชนสายชนสายชนจะไปโอ้โหเป็นลมครับแม่ แต่บอลจังหวะนี้ไปไม่ค่อยดีบอลอยู่ที่เจ้าน็อต ไทยก็มาตรงกลางพลิกจังหวะนี้ไม่ได้ครับนะโดนเจ้าบอลมาซ้อนไว้ เปิดยาวครับบอลดูใส่ชนโอ้โหแรงครับวันนี้ใช้เจ้ามอสครับไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ตึกกี้วันนี้ ไม่มีรายชื่อในเจ็ดผู้เล่นตัวจริงครับและซูเปอร์นั่งสำรองครับ อ่ามีปัญหาการบาดเจ็บครับทางด้านของฟีฟ่าเพิ่งประกาศรายชื่อออกมาครับ ทางด้านของ วันนี้ก็ drop ทางด้านซุปเปอร์เกียร์นะฮะเป็นสำรองอีกคน โดนเข้าข้างหลังลูกนี้ฝ่า ผู้สินบาทนกหวีครับแปดทีครึ่ง ยิงเลยครับว่า ออกไป ตามเล่นมาครับเต็มออกทางขวาครับบอล ให้มาเอาครับติดเจ้าเท่เท่ยิงอยู่วันนี้โอ้โหนี่ครับ ซ้ายอันตรายครับตัวหนึ่ง มอสดักได้ มอสจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มของแสงเพชรครับโดนเจ้ามอสออกแล้วเจ้าเท่จะไปจังหวะนี้ผู้สินไม่ว่าอะไรครับพอบอลรั่นออกไป ถึงกับตั้งใหม่มอส ถึงจังหวะเราให้มาที่เจ้าบอลยังได้อยู่ทางขวาถึงกลับไปตั้งใหม่เลย เพชร เพชรจะไปเอาตัวบังตัวบังแล้วคืนคืนตัวนี้ไม่รู้กันโอ้โหยังได้อยู่ไอซ์ไอซ์ช้าไปหน่อยครับหน้าแล้วไหลมาจังหวะนี้ ปี ยิงเลยครับว่าติดบล็อกครับ อ้าวไม่ดีครับเจ้าบอลให้มาก็ไม่ดีเหมือนกันเจ้าปี เจ้าเพชรครับ หลอกแล้วคืนกลับไป อ้าวให้มาไม่ดีปีให้มาที่เจ้าน็อตน็อตจังหวะนี้น็อตล็อกเข้าซ้ายน็อตมาแล้วทำยังไงครับน็อตล็อกเข้าขวาที่น็อตที่จะมาโอ้โหยิงออกทำไมครับ โอ้โหแล้วเมื่อคู่เจ้ามอสเป็นลมครับกินหญ้าไปด้วยครับโอ้โห เกือบไปครับ เจ้าทนครับช่วงแรกๆยังผิวไม่ออกครับทนโอ้โหแล้วหลอกสวยครับ ตัวนี้โดนแทงหลังที่หนึ่งติดบอกฝาครับไปกระแทกจากข้างหลังครับ เช่ให้มาศูนย์หน้าหมายเลขสิบเอ็ดคืนกลับไปตั้งใหม่ น็อตออกทางซ้ายมาเช่จะไม่ผ่านครับจังหวะนี้เจ้าบอลบอลอยู่ที่เพชร เพชรตัวคล่องครับในแดนกลางยกมาไม่ผ่านครับปีดักไว้ได้แต่ยังมาอยู่ที่เจ้าแม็กจังหวะนี้แต่บอลยาวเลย จิก ไอ้ ไอ้โอ้โห คู่นี้ดูได้เปรียบแล้วแล้วจังหวะนี้หมายเลขสิบเอ็ดอยู่ที่บอลไหลมาไม่ดีบอลอยู่ที่เจ้าไอ้ตรงกลางไอ้ไหลมาเพชร เพชรไปทางซ้ายไปต่อวันนี้โดนเสียผู้เลี้ยงฝาวครับโอ้โหผู้สีนุ่มเตือนครับหน้า อ๋อแล้วครับฟรีคิกครับ สายชนครับอยู่ที่บอลหลังๆนี่ก็ยิงฟรีคิกได้ค่อนข้างเฉียบคมครับ ถ้าจะเน้นเอาทิศทางนี่บอกว่าสายชนก็ยังพอไหวอยู่ฮะ ฝั่งเสาแรกบอลมาเข้ามือประตู ปีไม่ผ่านครับโอ้โหจังหวะนี้แล้วเราปีมีมือไปดึงเสื้อไว้ครับอ้าว ไอไอล็อกไปหนึ่งไปสองไอเข้าเหลี่ยมแล้วบอลอยู่ไหนบอล โอ้โหแล้วคุกตะคิกกันอยู่ครับ แม็ก ให้ไปทางขวาครับตั้งใหม่ที่เจ้าบอล ชิปคืนไม่ดีครับแม่วันนี้ดักได้ครับแสงเพชรแล้วลุยขึ้นมาเองลุยมาเองลุยมาเองตัวนี้ยังไปอยู่สุดท้ายโดนจิ้มแล้วผู้สินไม่ว่าอะไรเพชรไหลต่อไปไอ เซฟโอ้โห ซุปเปอร์เซฟผู้รักษาประตู เอ้ยจับบอลไม่ดีครับมา น็อตน็อตไปเล่นหน้าประตูเอ้ยผูแต่ยังแก้ไขสวยครับมาที่หมายเลขสิบเอ็ดไหลออกทางซ้ายเจ้าเท่เท่ยิงด้วยซ้ายด้วยนี้เต็มเซฟแล้ว ตามมาตะคุบไว้ได้ครับมา ประตูจอบเหนียวเลยครับเจ้าเต็มวันนี้มาเป็นผู้รักษาประตูให้พีรพัฒน์สิงห์ฟาร์ม ไหลออกทางขวา วันนี้ทรัพยากรค่อนข้างจะขาดหายพอสมควรเลยครับพีรพัฒน์สีทองฟาร์ม เป็นทีมที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ครับวันนี้ ทีมเกมไม่ได้ครับ ไหลกลับมา ให้ไปที่แม็กก็แรงครับ
รุด
ฟาวครับจังหวะนี้บริเวณกลางสนาม ได้เป็นลูกฟรีคิกเราเล่นไวมาไม่ดีครับเจ้ามอส มอสเอาตัวบ้างเอาตัวบ้างมอส จะไปจะไปยังมาอยู่แล้วจ่ายดูนี้หลุดเลยครับแต่ไทยชน โอ้โหจังหวะนี้ผู้สินย้อนกลับมาให้ฟาวครับโอ้โหแล้วหมายเลขหกสองจังหวะติดขึ้นมาโดนใบเหลืองไปเลยครับ เอาเลยครับฟรีคิกครับจังหวะนี้ เพชร โอ้โหหลอกครับมา นะฮะสกอร์แรกมาครับหูพีพัฒน์สีทองฟาร์มจังหวะนี้ จ่อไปหน่อยครับจังหวะนี้
ผมเห็นพี่แมนหลุดสองรอบมีรอบนึง ที่ว่าไป เออะ ที่รับอย่างเงี้ย ที่ไง รอดดากเข้า ใช่เจอแล้วรอดดากเข้า รับปุ๊บเอาไอ้บอลเข้าแล้ว
อ้าวผู้สินยังใจดีครับโอ้โห แล้ว สวัสดีผู้สินบอกว่าให้ฟังนกหวีดอยู่แล้วครับว่ารีบไปหน่อยครับไม่ต้องรีบครับเวลาเหลือเยอะ เยอะแยะเลยครับโอ้โหไปโดนใบเหลืองจังหวะนี้ เดี๋ยวปัดไส้โค้งอ่าไม่มีอะไรครับเอาจังหวะนี้หลุดออกไป เดี๋ยวตามเล่นมาครับสีทองฟาร์ม ดักได้ครับจังหวะนี้ไอ้มาใส่ชนแล้วนี่จิ้มจังหวะนี้โอ้โหข้ามคานออกไปครับ ยังไม่ได้ครับมาประตูที่สองครับ แสงเพชรนี่เป็นประมาทไม่ได้นะฮะเป็นทีมที่บอกว่าเล่นเรื่อยๆนะฮะ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ กลับมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะแต่วันนี้เอาไปพลาดกันเองแต่ไทยชนโอ้โหจับบอลได้ดีเราอยู่ที่เพชร เพชรรัศมีบานชื่นครับคืนกลับไปตั้งใหม่ อยู่ที่เพชรอีกที นักเตะที่บอกว่าอยู่ในอากาศหนาวตลอดนะคนนี้ ฟันออกปากครับ <laughs> อ่าวันนี้ ฟาวครับโอ้โหห้า
เข้าแล้วเขาไม่ให้เขาบอกเป่าฟาวแล้ว
เอาละครับในตั้งแต่มาสกอร์แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับแสงเพชร ตอนนี้ดูตื้อๆครับ โอ้โหเป็นด้านพีณภัทร-ศรีทองฟาร์มทำได้ค่อนข้างดีครับเจ้าน็อตวันนี้นี่เข้ามายืนตรงกลางครับ ปกติเล่นดอกริมเส้นหน่อยฮะ ไปทางขวาอ้าวจับบอลไม่ดีครับ
ไม่เจอเจอเจอทองรักแม่ไปก็จบแล้ว
ไปลูกทุ่มนะทางด้านซ้าย
เราเราไปหลงหลงลูก แล้วเราตามตัวเดิมนะหน้าที่ใครหน้าที่มันนะ
แม็ก
ไม่ได้แบบนั้นหรอก
แม็กเอาแม็กเสียบอลเอาแล้ว ปั๊มกันปั๊มกันอีกทีก็อย่างได้ครับ
จริงถ้าเป็นเซนเตอร์ดันขึ้นมา แล้วกลางก็ตามตัวเดิมไป
เอาผิวไป ไทยชนแต่เข้ามาไอ เข้าซ้ายยิงไม่ได้ครับโอ้โห ปี เจ้าปีปีให้มาน็อตน็อตจังหวะนี้น็อตคืนปีโอ้โห ให้มาทางขวาเจ้าบอลบอลเอาตัวบัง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 แล้วเตะโอ้โห เดี๋ยวท่อมือ ถือกลับบ้าน เอาเอาไอไอ ไอ ไอโอ้โห ด่าไปได้นิดเดียวครับ
เพราะว่านักเตะมันใช้ด้วยกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพชร ลั่นครับแม่วันนี้
ไอบอลลงไหนไอบอลสำรองสำรอง
หมอดักได้ จังหวะนี้ก็สาวบอลเดียนไม่ดีครับบอลอยู่ที่ชน ชิปมาไอ้ลงยิงก็ไปตรงกรอบก็หลุดกรอบไป
เขายอมรับนะว่ารับไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไปรู้เลย ไป ผู้ชมว่าเทคนิคบอลไม่ได้นะเว้ยแต่ว่าแรงเขาได้ แรงแรงวิ่งกับเพื่อนคนอ่ะ แล้วทางฝั่งคนไม่สนใจ
เอาผิวไปแล้วหลุดแล้วครับตัวตัว เรียบร้อยครับโอ้ตีระเบิดเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับหมายเลขสิบเอ็ด เอาละโอ้โหนี่ครับตามแต่ที่ลูกสองไม่มาครับแต่ไม่ก็ยังมีโอกาสเราได้เลยครับตีระเบิดเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ นี่ครับแสงเพชร ทีมที่ค่อนข้างดีนะฮะแต่วันศุกร์นี้ อยู่ที่ความเฉียบคมครับเขาที่ทำได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับเรื่องจังหวะจบแต่จังหวะนี้สวยงามเลยฮะ ตั้งใหม่ครับไอซ์ ตั้งใหม่ที่เจ้ามอส ออกทางซ้ายแม็ก นี่ครับเจด ทำยังไงครับ แสงเพชรนี่รับครับรอสวนครับขอจังหวะเน้นๆครับ นี่ครับ ฟุตบอลครับ เจ็ดคนนี้บอกว่ายิงกันได้ตลอดครับ ทุกพื้นที่ทุกนาทีฮะ แต่คู่นี้ ติดหัวประจำสัปดาห์นี้ ตารางคะแนนก็จะพยายามรีบออกให้เร็วที่สุดครับจังหวะนี้บอลยังไม่ออกครับไปจัดทิ้งออกไป ทุ่มมาชนเอาบอลลงแล้วพลิกยิงติดบล็อกแล้ว เอาไป เตะทิ้งมาจังหวะนี้ทิ้งให้ศูนย์หน้าไว้เล่นยิงครับโอ้โห ยิงไปก่อนครับอ่าเน้นกดสี่เหลี่ยมเป็นหลักครับชั่วโมงนี้ ตรงกรอบไม่ตรงกรอบจบไปก่อนครับ เพชรให้มาชนจับบอลไม่ดีแต่ตามบอลแล้วหลุดหลุดลงจังหวะนี้โอ้โหนี่มองที่บอลเอาแล้วจ่ายที่เจ้าบอลจังหวะนี้ ประตูเตะทิ้งครับโอ้โห อ่า ทุ่มมาหมายเลขที่หกนี้ต้องระวังครับมีใบเลือดติดตัวลายมองอยู่วันนี้เวิร์นข้ามชานี่ครับ
เฮ้ยกูจะตีจริงด้วยดิ ไม่รู้เปล่า
เปิด โหนมาทางขวาไม่ดีครับ ดูมาเพชร เพชรโดนบีบครับโดยเจ้าน็อตนะคือกันไปตั้งใหม่ครับ มอส เพชร ให้มามอสยากโอ้โหที่จับบอลลงเนียนเหลือเกินครับให้ตรงกลางสวยครับไอซ์ล็อก ไอซ์ให้มาชน ชนสายชนแต่ทำชิงกับบอลโอ้โหยังน่าเดาได้แต่ผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับหายใครเข้าช้าไปหน่อยครับแสงเพชร ฟรีคิกครับ
ยอดหมดอีกแล้วเหรอ
เซฟแล้วเท่เตะทิ้งจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มครับ
มึงกลับเช้าใช่ป่ะ
ถึงกับไป เต็ม เปิดไม้สายชนจะแตะอ้อมโอ้โหนี้เจอกันทั้งเกมครับ สายชนครับเห็นตัวหาของด้านแสงเพชรครับ บอล ไอไอทิ้งไปเอาจ่ายวันนี้ง่ายไปหน่อยครับอ่าแล้วน็อต ของที่เท่ อ่าน็อต เจ้าปีไปหล่อบอลก็โอ้โหจังหวะนี้แล้วชนปรับทีบอลไล่มาเจ้าบอล ยิงจังแรกโอ้ ยหลุดกรอบออกไปครับ
เอามาทีละสาม มาไหมเนี่ย ทีละเต็ปทีละเต็ปพวกกูเลยนะ
บอลไปมา บอลจะไปโอ้วันนี้ไม่ผ่านครับหน้า ปีฝาวครับหน้าวันนี้เจ้าบอลเข้าช้าไปหน่อยฮะ ชี้ลงมาเรื่องข้างเอาบอลลงไปต่อ แรงครับหน้า คืนไปมอส ไปทางซ้ายเจ้าบอล ชิปมาสายชน สายชน สายชนไปแล้วครับแต่สองสองโอ้โหหลุดกรอบออกไปเองอีกครับ ไม่ไปแล้วจังหวะนี้
หมดที่ สอง
เปิดยาวแม็กดักได้ที่เจ้าบอล เกมก็ยังบอกว่าสูสีฮะทั้งสกอร์ทั้งรูปเกม ยังเท่าๆกันอยู่ครับ ดูไป คืนกลับมา บอล ยิงแล้วสวนแล้วครับ น็อตน็อตเจ้าน็อต ไหลมาทางขวาปี้แต่โอ้โหติดครับ เอาแล้วไอ้แตะไม่ดีไม่ลงขึ้นมาแล้ววันนี้ดีทางขวาเจ้าปีอีกที ปีไหลมาทำชิงโอ้ปีเราไม่เตะอาจจะได้แม็กกี้ วันนี้ผู้สินย้อนกลับมาจังหวะแรกครับจังหวะเจ้าเท่เอาแล้วเบียดมีการบาดเจ็บครับเจ้าบอล เจ็บอะไรครับ เพิ่งเข้าโรงพยาบาลมาฮะร่างกายฟิตจัด แล้วหมดเวลาการแข่งครึ่งแรกไปเลยครับ